สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube นะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคน แก้ปัญหาที่ว่ามือถือของเราเมมเต็มหรือว่าพื้นที่เต็มนะคะ โดยวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องเก่าๆ รุ่นเก่าๆ ยี่ห้อเก่าๆ ที่มันล้าสมัยไปแล้ว แล้วพอดีมันน่ะดันพื้นที่เต็มด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้เหมาะมากๆสำหรับใครที่ต้องการจะล้างข้อมูล แก้ปัญหาที่ว่าพื้นที่จัดเก็บเต็มในโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าค่ะ ตอนนี้นะน้ำขอยก Samsung Galaxy สอง เนาะ คอสสอง คอสอง อืม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่าแล้ว เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างกันนะคะ อันดับแรกเปิดเครื่องกันเลย อ่ะ ทีนี้เปิดเข้าไป จากนั้นนะคะให้เราหาการตั้งค่า หาการตั้งค่า การตั้งค่าของเครื่องอยู่ไหน หาเลย โอเค จากนั้นพอเจอการตั้งค่าแล้วให้กดไปที่คำว่าการตั้งค่า การตั้งค่า หลังจากที่เรากดแตะเข้ามานะคะ มันจะอยู่หน้าตาแบบนี้ ให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้นค่ะ ค่อยๆเลื่อน ค่อยๆเลื่อน เลื่อนหาคำว่าแอปพลิเคชัน อ่า เจอแล้ว สำหรับเครื่องนี้มันขึ้นว่าการจัดการแอปพลิเคชันนะคะ เนี่ย ขึ้นว่าการจัดการแอปแอปพลิเคชัน จากนั้นกดแตะเข้าไป พอน้ำกดแตะเข้ามานะคะ สำหรับรุ่นนี้มันขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบนี้ อ่า ทีนี้ทุกคนสังเกตบริเวณนี้ค่ะ จะมีที่เก็บข้อมูลการ เอส ดี อ่ะ ลองแตะ แล้วก็แตะไปอีก แตะไปทั้งหมดนะคะ โอเค เพราะว่าถ้ากดทั้งหมดเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันที่เรากดติดตั้งทั้งหมดเลยในเครื่องแสดงให้เราเห็น จากนั้นพอเรากดแตะเข้ามาแล้วมีแอปต่างๆมากมายที่เราติดตั้งไว้ ให้เราเนี่ยหาแอปที่เราใช้งานบ่อยที่สุดค่ะ หาเลยแอปไหนที่เราใช้งานบ่อยๆเข้าเล่นบ่อยๆ สำหรับน้ำเนาะ น้ำก็ขออนุญาตเป็นแกลเลอรี่ละกัน โอเค สมมุตินะคะ พอเจอแล้วกดแตะเข้าไปที่แอปนั้นได้เลย จากนั้นทุกคนจะเห็นคำว่า ลบข้อมูลและก็ลบแคช จะเห็นคำว่า ลบข้อมูลและก็ลบแคช ให้เรากดลบแคชค่ะทุกคน เนี่ย ลบแคช กดไปเลย อ่า ทีนี้มันก็จะเหลือศูนย์นะคะ สังเกต ตัวนี้จะเหลือศูนย์นะ จากนั้นกดออกไปหาอีกค่ะ หาแอปอีก หาเรื่อยๆค่ะทุกคน หาแอปอีก อ่า เอา Google Chrome ซิกดแตะเข้าไป จากนั้นก็กดเหมือนเดิมค่ะ ลบ cache ตอนนี้มันกินไป สามสิบสาม สามสิบสามจุดห้าสิบ เอ็ม บี นะคะ มันกินพื้นที่ไป โอ้โห หนึ่งเกมกันเลยทีเดียว ลบ cache เลย เหลือศูนย์นะคะทุกคน ลบไปเรื่อยๆนะคะ ลบแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้พื้นที่จัดเก็บของเราเนี่ย หน่วยความจำอุปกรณ์พื้นที่จัดเก็บในตัวเครื่องของเราก็จะเพิ่มขึ้นค่ะทุกคน อ่ะขออภัยค่ะ ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นแหละถูกแล้ว จะมีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเราลบตามน้ำเมื่อสักครู่ พื้นที่ในโทรศัพท์ของเราจะมีพื้นที่ว่างเพิ่มมากขึ้นค่ะ ให้เราหาแอปเหมือนเดิม แล้วก็ทำการลบแคชเหมือนเดิมนะคะ อ่า ตอนนี้มี ยี่สิบ โอเค สำหรับวันนี้ Raiwin YouTube ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ